ไม่รอดอ่ะไม่รอดอ่ะรอดไม่หามันอ่ะหาไ่ก็ายังมีอกอ่ะดูมันจะขายอะไรอ่ะขายยาเขาจะตั้งผู้จัดการใช่ไหมใช่แล้วพ่อเขาจะขายยานายก็เป็นคนตัดขายท่านชื่ออะไรอาจารย์บอลเล่นก่อนหัวเราะเล็ก Ya, be itoc'h an kastell. Sez bleuz ia an.